รอลูกก่อนนะคะ
ก็จะเป็นหน้าที่ของพวกเราครับทีมงานสอนสุพรรณโชว์รับใช้นะครับในสไตล์ของรำวงประยุกต์รำวงชาวบ้านก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับให้ทุกท่านได้รับชมและรับทราบขอบพระคุณในส่วนของคณะผู้จัดหางานครับขอบคุณในส่วนของคณะผู้จัด
ถ่ายไว้เป็นที่ระลึก
กับทีมงานของถวันกรุ๊ปครับ
แล้ววันนี้ต้องรอถ่ายรูปกับลูกนะถ้าฝนไม่ตกอย่างนี้คนยาวเท่าไหร่ไม่ต้องห่วงลูกถ่ายทุกคน
นะครับการันตีถึงคุณภาพนะครับงานไหนงานนั้นนะครับอลังการ
ยังไม่พอนะถ้าเอากล้องให้เขาเขาจะ
งานสร้าง นะครับต้องทีมงานของถวันกรุ๊ปครับ
กล้องเรายื่นให้
ก็ขอต้อนรับนะครับกับบรรดาแฟนเพลงแล้วก็แฟนคลับนะครับของทางด้านศิลปินนะครับน้องต้นข้าว
ลูกน่ารัก นะคะลูกลงมาแล้วนะคะ
แล้วก็บรรดามิตรรักนักรำทุกท่านที่เดินทางกันมาร่วมสนุกในค่ำคืนนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับในส่วนของแฟนเพจสอนสุพรรณโชว์นะครับก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ
นะคะ เอาป้าน้องขายดีขายเยอะๆ <laughs> รอลูก
YouTube Facebook หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางก็คือช่องทางของ TikTok นะฮะพิมพ์ภาษาไทยคำว่าสอนสุพรรณโชว์ครับสามารถที่จะไปรับชมนะครับในส่วนของสตรีมมิ่งไลฟ์สด
เดี๋ยวน่าจะออกไปทางโน้นหรือเปล่าไม่รู้ออกมาทาง เข้าทางโน้นนะคะเดี๋ยวไปรอโน้นนะคะ ค่ะค่ะใกล้ ค่ะเวลาแล้วใช่ดีใจจังใช่อาย่ายังตื่นเต้นเลยนะคะ
นะครับกันได้ นะฮะซึ่งวันนี้เราก็จะมีในส่วนของช่องทางนะครับในการถ่ายทอดสดให้ทุกท่านได้รับชมและก็รับฟังกันด้วยนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
อาย่าอยู่กับลูกทุกวันย่ายังตื่นเต้น ไปทางโน้นนะเดี๋ยวเราก็ไปถ่ายตรงโน้น
แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในส่วนของตากล้อง creator ต่างๆนะครับเราจะจัดนะครับในส่วนของบริเวณด้านข้างนะครับให้ทุกท่านได้ถ่ายทำ
อยู่ข้างหมดละ
นะครับกันแบบสบายๆนะครับแล้วก็
เดี๋ยวเล่นจึงอดกันจะได้
ขออนุญาตนะครับให้เชื่อฟังในส่วนของทางด้านเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลสถานที่ด้วยกันแล้วกันนะครับขอบคุณในความร่วมมือนะครับทุกท่าน
ใช่ไหมจะได้เห็นแล้วยังไม่เคยเห็นใช่ไหมคุณ FC
แล้วก็ค่ำคืนนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราครับทีมงานสอนสุพรรณโชว์ครับ
โอ้ยขนลุกนะเอ๊ะ FC พูดอย่างนี้เอ็ย่างขนลุกนะ
และช่วงเวลาความสุขความบันเทิงต่อจากนี้ไปครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
น่ารัก
นี่คือผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีเต็มรูปแบบ
อันนั้นมัน นั่นสามเพลงก่อน
กับพวกเราทีมงานสอนสุพรรณโชว์ร้องทำการแสดงครับ
ยังไปลูกค่ะ เปิ่นอันนั้นปุ้นอยู่ เดี๋ยวเปิ้นล่องปุ้นอยู่สองสามเพลงอยู่
ถึงสูงเยี่ยมเทียมฟ้าอย่าดูถูก ครูเคยปลูกวิชามาแต่หลัง ศิษย์อย่ารักครูอยู่ได้ไม่จีรัง ท่านผู้ชมที่เคารพ ถ้าเราจะเปรียบพระคุณของคุณครูนั้นเหมือนภูผา
ย่าลงมาละ
ศรเพชรศรสุพรรณก็เหมือนฟ้าที่กว้างใหญ่ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะร้องจะเล่นจะบรรเลงบทเพลงใด เราจึงให้ขอนำเพลงท่านมาบรรเลง
พ่อแขกพ่อแขกพ่อแขกสวัสดีเจ้า
เป็นเพลงครู และนี่คือการร้องเรียนบทเพลงตามพระประดิษฐ์ และบทเพลงฮิตที่มีอยู่ในใจของทุกท่าน
นะคะใจเย็นๆนะคะ
ของสุดยอดผู้บทเพลงแห่งเมืองสุพรรณ
ค่ะใกล้เวลาแล้วใช่นะคะคุณ FC
พ่อท่าน ศรเพชร หรือที่ท่านรู้จักกันในนาม
นะคะ
หนุ่มนาเสียงเด็ด ศรเพชรสอนสุพรรณ
คุณย่าก็ดูดีนะเดี๋ยวนี้เนาะ นะ พ่อก๊อฟเขาขับรถตู้ก่อนนะขับรถทัวร์บัสก่อนนะ พ่อก๊อฟนะคะ นี่นะคะคุณย่า